น้องมื้อนี้มา มากินข้าวสากนาแม่นัดเนาะ มาพ้อกบพี่น้อง
อายุแข้งแดงมาในล่าง
เบิ่งดู ปาด
ใช้ใช้เดียวกันก็ได้ ตัวใหญ่มันนั่นพ่อนัดเรียกไปเมื่อวานนี้
ใส่บัก นั่นซุกนะบ่มีบ่
อันไหน
อืม
แข้งแดงเอามาล้าง ปุ่นเดี๋ยวปุ่นไป
พี่น้องเบิ่งดู
ข้างบ้าน
กำลังกำลังพอดีกำลังกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว สองสายพันธุ์ผสมกัน อืม นี่ล่ะพี่น้องนาแม่นัดที่พามาเบิ่งตอนนั้นมันยังน้อยๆอยู่เนาะ แต่ตอนนี้มันใหญ่แล้วพี่น้อง ให้หัวอาหาร เพิ่นว่าเอาไว้ฝั่งนั้นนกมันกินพะนะ เอาไว้ฟากทุ่งนาฝั่งนั้นนกมันกินบ่ได้บ่ไหวว่าซั่นก็เลยย้ายมาฝั่งนี้พี่น้อง นี่ย้ายมาอยู่ใกล้ๆคนคนก็สิอยู่นี่เนาะ เถียงอยู่บ้านเพิ่น อยู่อั่นฟากทุ่งนาฝั่งพู้นที่คลิปที่แล้วที่ยายถ่ายให้เบิ่งเนาะมันสิข้ามทุ่งไป ไอ้ นกกินพะนะเพิ่นว่านกกินเบิดบ่แม่นน้อยๆพี่น้อง กบน้อยๆมันสิรุ่นส่ำโป้มือนี่เนาะส่ำโป้มือนี่มันขึ้นมา เอ่อ ขึ้นอยู่นำกล่องโฟมอะบัดนี้นกก็โฉบไปกินโฉบ ซั่วไปเบิ่งบ่เหลือเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยย้ายมาฝั่งนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย อืมตาอ่อนซอนพี่น้อง กบ เพิ่นสิเอาปล่อยลงนาข้าวเพิ่นเนาะ เพิ่นสิอั่นเฮ็ดบ่อเลี้ยงนา บ่อเลี้ยงกบพี่น้องอันนี้ไร่แม่นัดย้ายมาเป็นครั้งที่สองที่สามแล้วเดะนี่ อ่อนซอนแต่ข่าเพิ่นนี่แหละเนาะ นี่ข่าเพิ่นนี่พี่น้องยายอ่อนซอนแรง เพิ่นว่าตลาดบ่ตันว่าซั่นมีเท่าใด ฮอดบ่พอขายว่าซั่นเพิ่นบ่แม่นปลูกน้อยๆเด้พี่น้อง เพิ่นปลูกหลายอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูเพิ่นเนาะ พี่น้อง อ๋อมันร่วงบ่นี่ หมากฝรั่งมันร่วงบ่ นี่พี่น้อง ต้นหมากทุเรียน ทุเรียนทุเรียนปีหน้าก็จะออก ติดแล้วเด้นี่พี่น้องสีมัน สามปีแล้วเนาะ ถ้ามาเลาะสวนพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนสวนแม่นัด นี่บักทุเรียนตอนนั้นย้ายมาบ่ทันได้ใหญ่ตอนนี้มันใหญ่แล้วพี่น้อง อืมฝรั่งเพิ่น พาชมบรรยากาศ อันนี้คือสิแม่นปุ๋ยหมักเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยหมักนี่พี่น้อง ต้นบักถั่วดินนี่เพิ่นบ่ได้เอามาไว้เฮ็ดหยังเด้เพิ่นเอามาไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักเด้นี่พี่น้อง นี่ กองบักใหญ่นี่ ทำปุ๋ยนี่เพิ่นก็สิเอามาวางตรงนี้เนาะ เอามาวางปูปูแล้วก็เอาขี้งัวโปะโปะพี่น้องโปะ แล้วก็ไปเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ พอได้หนึ่งเดือนปุ๊บมันก็สิสลายเป็นปุ๋ยทันทีพี่น้อง เพิ่นมีเครื่องสีเนาะ เพิ่นก็สีสีซะก่อนน่ะพี่น้องนี่ เครื่องสีของเพิ่นเนาะ สีเราก็สิพ่นลงมาตรงนี้ มันก็จะเป็นปุ๋ยหมักให้ใช้ทันทีเลยพี่น้อง สังเกตเบิ่งนี่รถนี่ ดินมันจะร่วนซุยพี่น้องเอ้ยปลูกหยังมันก็งามเด้นี่ ปลูกอะไรก็งามเนาะ ออกจากนาแม่นัดมาแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งบักเขียบพี่น้อง สิพามาเอาบักเขียบไปใส่ห่อข้าวมันสิสุกทันบ่ สิสุกทันบ่น้อใส่ห่อข้าวสากนี่ โอ้ย นี่พี่น้องบักเขียบ บักเขียบน้อยนา โอ้ยคือบ่เอาถุงมาบ่บ่สลาดแท้วะ คือสลาดหน่อยแท้วะ โอ้ พุ่นน่ะพี่น้องกะลอกกระแตกินหมดเหรอ กะลอกกระแตก็อยากกินนำเนาะ บักเขียบเนี่ย ได้แล้วเด้พี่น้องบักเขียบ บักเขียบใส่ห่อข้าวพี่น้อง ยังงามเลย ไปต่อสวนยายมาเลยพี่น้อง นี่ละพี่น้อง บักถั่วเขียวก็กำลังงามบัวรั่วหรือบักเขียวเขียวก็ได้ ใกล้สิออกฟักแล้วพี่น้อง นี่ใกล้สิออกฟักออกหมากแล้ว ปลูก พวกนี้บ่ทันได้คุ้มต้นเนาะพ่อใหญ่ดูเพิ่นบ่ทันได้เอาใบกล้วยมาคุ้มพี่น้อง เพิ่นคุ้มแต่เพาะตั้งแต่มันอยู่สวนกล้วยเนาะ แม่นหยังเนาะ มากระถิน ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ นี่ล่ะชีวิตบ้านทุ่งบ้านนาพี่น้องเอ้ยมีความสุขไป อยู่อยู่แบบกับธรรมชาติเนาะ มีความสุขคือหยังนี่พี่น้อง เฮาอยากกินหยังเฮาก็แบบบ่อึดเนาะ แนวกินแนวอยากเฮา บ่เบิ่งลูกข่อยดูล่ะแล่นนำเทิงหมาเทิงแมวไปลูกไป ไปไปลูกไปลูกไป มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อุ้ยหมากกระถินพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายเก็บออกก่อน ตำบักหุ่งเนาะ ตำมะละกอพี่น้อง เอา อ้อยต้นนี่คือล่มมึงสิเนาะบัดนี้ คือไปน้ำน้ำมึงสิเนาะบัดนี้อ้อย อ้อยดำอ้อยแดง โอ้หลายตัวนี้ หมากกระถินนี่ เก็บเอาก่อนพี่น้องมันสิแก่ทิ่มเนาะ มันจะแก่ทิ่ม นี่ได้แล้วพี่น้องของกิน นี่ล่ะพี่น้องต้นยางนาความสูงของเพิ่นหนึ่งปีนะคะเนาะ เปิดอ่า ปลูกเดือนสิงหาเนาะ ตอนนี้เดือนกันยาหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนพี่น้อง ความสูงของเพิ่นก็สีนี่แหละเนาะ นี่พี่น้อง